แนวคิดทางการเมืองแบบฟาสซิสต์และยุคเรืองอำนาจเป็นอย่างไร มาหาคำตอบนี้ไปพร้อมกันกับ THE LECTURE ฟาสซิสต์ ฟาสซิซึมเป็นแนวคิดทางการเมืองแบบใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นอย่างเป็นทางการหลังจากจบสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง แน่นอนฟาสซิสต์คือเผด็จการแต่ก็ใช่ว่าทุกๆเผด็จการจะเป็นฟาสซิสต์ ฟาสซิสต์มีความปัจเจกและมีนัยยะสำคัญ ภายในการปกครองในแบบฟาสซิสต์นั้น ทุกคนมุ่งเน้นไปในทิศทางเดียวกัน เชื่อมั่นในแบบเดียวกันเชื่อในผู้นำคนเดียวกันแต่ความเชื่อมั่นที่กล่าวมานี้นั้นจะต้องเป็นความเชื่อมั่นจากใจของประชาชนจริงๆไม่ใช่การบังคับโดยกฎหมายหรือการใช้กองกำลังทหารในการบังคับแต่อย่างใดแต่เป็นความเชื่อมั่นจากอุดมการณ์ตามบุคคลใดบุคคลหนึ่ง อาจจะเชื่อว่าผู้นำคนนี้มาปลดแอกความทุกข์ยาก ผู้นำคนนี้อาจจะพาชาติทวงคืนศักดิ์ศรี กู้ระบบเศรษฐกิจและชีวิตความเป็นอยู่นิยามที่ชัดเจนของฟาสซิสต์มีหกองค์ประกอบหลักสำคัญคือ หนึ่ง แนวคิดเรื่องรัฐ ฟาสซิสต์เชื่อว่ารัฐมีความสำคัญมากกว่าบุคคลซึ่งจะอยู่คนละขั้วกันกับเสรีนิยม เสรีนิยมเชื่อว่ารัฐจะต้องรับใช้บุคคลแต่ฟาสซิสต์เชื่อว่าบุคคลจะต้องทำงานให้แก่รัฐ องค์ประกอบที่สองชาตินิยมฟาสซิสต์มุ่งเน้นความเป็นชาติกล่าวคือ คนที่เป็นชนชาติเดียวกันเพียงเท่านั้น แต่ถึงแม้ว่าตัวจะตาย ชาติก็ยังคงจะต้องสง่างามต่อไป องค์ประกอบที่สาม ต่อต้านเสรีนิยม ฟาสซิสต์ไม่เพียงแต่ต่อต้านรัฐที่เป็นเสรีเท่านั้น แต่รวมถึงแนวคิดทางการเมืองแบบเสรีนิยมทุกประการไม่ว่าจะเป็นระบบการเมืองแบบรัฐสภา ประชาธิปไตยและการเลือกตั้งฟาสซิสต์มองว่าการมีพรรคการเมืองฝ่ายค้านนั้นไม่จำเป็น อีกทั้งยังจะทำให้การดำเนินนโยบายล่าช้าเพราะมัวแต่ถกเถียงกันอย่างไม่จบไม่สิ้น องค์ประกอบที่สี่ ลัทธิทหารนิยม ทหารนิยมถูกนำมาใช้เพื่อเป็นการสร้างอำนาจเผด็จการให้แก่ผู้นำชาติฟาสซิสต์ ในกรณีรุกรานชาติอื่นๆองค์ประกอบที่ห้าความเป็นเผด็จการผู้นำถูกต้องเสมอ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในฐานะสมมุติเทพแต่ก็ต้องเชิดชูอย่างกับกษัตริย์ มีการติดรูปขนาดใหญ่เอาไว้ทั่วเมือง รูปปั้นหรือสัญลักษณ์ว่า นี่คือพื้นที่ของผู้นำอันยิ่งใหญ่ องค์ประกอบที่หก ต่อต้านคอมมิวนิสต์ คอมมิวนิสต์หรือสังคมนิยม คือความเท่าเทียม ฟาสซิสต์ไม่เชื่อว่ามนุษย์เท่าเทียมกัน ชนชั้นปกครองมีหน้าที่เพียงแค่ปกครองทหารมีหน้าที่ในการปกป้องประเทศ และชนชาติอื่นๆที่ไม่ใช่คนในชาติของตนเองนั้นก็ถือว่าเป็นชนชาติที่ต่ำกว่า บนโลกของเรานั้นมีเพียงสองประเทศ สองผู้นำเพียงเท่านั้น ที่เราจะเรียกได้ว่าตรงกับนิยามคำว่าฟาสซิสต์จริงๆ เบนิโต มุสโสลินี ผู้นำพรรคฟาสซิสต์แห่งอิตาลี และอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ พรรคนาซี เยอรมนี เราจะเห็นได้ชัดเจนว่าสองผู้นำไม่ได้ใช้กำลังทหารในการเข้าสู่อำนาจ แต่ใช้ระบบการเมืองเดิมของชาตินั้นๆ อิตาลี ในยุคก่อนที่มุสโสลินีจะครอบครองอำนาจ เป็นชาติที่พัฒนาช้า ถึงแม้ว่าจะอยู่ในยุโรป แต่ก็ไร้ซึ่งการปฏิวัติอุตสาหกรรม แตกต่างจากอังกฤษ ฝรั่งเศส หรือเยอรมัน ที่มีเหมืองเหล็กเป็นของตนเอง และได้รับการปฏิวัติอุตสาหกรรมตั้งแต่ก่อนปี พันเก้าร้อย ทำให้มุสโสลินีมองว่า อิตาลีควรที่จะเป็นชาติที่ยิ่งใหญ่ได้มากกว่านี้ ถึงแม้ว่าจะไม่มีเหมืองเหล็กเป็นของตนเอง แต่อิตาลีก็มีจุดเด่นอื่นๆ และมุสโสลินีมองว่าจะรื้อฟื้นความเป็นอาณาจักรโรมันเดิม ที่เป็นบรรพบุรุษของพวกเขา หรือแม้กระทั่งคำว่าพรรคฟาสซิสต์ก็มีความหมายล้อกันกับคำว่าฟาสเซสเป็นคำโรมันโบราณ แปลว่า ขวานชนิดหนึ่งที่มีด้ามจับเป็นมัดหวาย ซึ่งแสดงถึงความสามัคคี มุสโสลินี ผู้ที่มีวาทศิลป์จึงพูดปราศัยปลุกระดมมวลชน ให้เชื่อมั่นในตัวเขา และเชื่อว่าอิตาลีจะกลับมายิ่งใหญ่เหมือนกับบรรพบุรุษของเขาให้จนได้ทำให้ต่อมามุสโสลินีและพรรคฟาสซิสต์ก็ได้รับการเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หลังจากนั้นไม่กี่เดือนก็มีการเดินขบวนที่นำโดยมุสโสลินี และยึดอำนาจโดยไม่มีการนองเลือด เพราะประชาชนส่วนใหญ่ รักและเชื่อมั่นในตัวมุสโสลินี ผู้คนต่างเรียกเขาว่า อูเช่ ที่แปลว่าผู้นำ หลังจากเหตุการณ์การปฏิวัติและครอบครองอำนาจของมุสโสลินีเพียงไม่นาน อดอล์ฟ ฮิตเลอร์จึงมองเห็นว่ามุสโสลินีคือไอดอลและตัวอย่างแห่งความยิ่งใหญ่ ฮิตเลอร์เองก็ทำแบบเดียวกันกับอิตาลี แต่ความทุกข์ยากของประชาชนชาวเยอรมัน รุนแรงมากกว่าอิตาลี ปัญหาของอิตาลีนั้นเป็นเพียงแค่ระบบเศรษฐกิจและการเมือง แต่เยอรมันเป็นชาติที่พ่ายแพ้สงครามโลกครั้งที่หนึ่งทำให้เยอรมันจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำสนธิสัญญาการพ่ายแพ้กับชาติที่ชนะสงคราม ชาวเยอรมันถูกดูหมิ่น ไร้ศักดิ์ศรี อีกทั้งยังเป็นหนี้ชาติที่ชนะสงครามหลายล้านดอลลาร์ ถูกแบ่งแยกดินแดน สำหรับชาวเยอรมันแล้ว อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ เปรียบดังผู้ปลดปล่อย สุดท้ายแล้วคริสตศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ ก็ได้เข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ท่ามกลางเสียงสนับสนุนจากประชาชนอย่างล้นหลาม และต่อมาหลังจากนั้นเพียงหนึ่งปี ในปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้ ร้อยสามสิบสี่ อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ ก็ทำการยึดอำนาจอย่างเบ็ดเสร็จ โดยได้รับการคุ้มกันจากกองทหาร เอส เอ ของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ และซึ่งต่อมาจะกลายมาเป็นกองทหาร เอส เอส ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เพื่อป้องกันการขัดขวางการยึดอำนาจจากกลุ่มก้อนทางการเมืองอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกอนุรักษ์นิยม คอมมิวนิสต์ เสรีนิยม ซึ่งต่อมาอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ได้เข้าสู่อำนาจ ก็เริ่มแผนการชาตินิยม และแผ่ขยายเยอรมันไปในชาติอื่นๆ กล่าวคือฮิตเลอร์มีความพยายามอย่างที่สุดที่จะแผ่ขยายเยอรมันให้ไปทั่วยุโรป เริ่มจากออสเตรียในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด เช็กโกสโลวาเกียในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า โปแลนด์ เดนมาร์ก นอร์เวย์ เบลเยียม ลักเซมเบิร์ก และอีกหลายชาติ ทำให้ก่อเกิดการประกาศสงคราม จนทั่วทั้งยุโรปในที่สุด รวมถึงในระหว่างที่สงครามดำเนินต่อไป อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ ชายที่เชื่อมั่นในชนชาติอารยัน ก็ทำการกำจัดชนชาติอื่นๆ โดยมีค่ายกักกันเชลยสงคราม เป็นสถานที่ทำการ เชลยสงครามเป็นพวกชาวยิว ชาวโป ชาวยิปซี รักร่วมเพศ คนผิวสี ชาวเอเชีย ถูกปฏิบัติต่างจากนักโทษทางการเมือง หรือนักโทษที่เป็นทหารฝ่ายศัตรูอย่างสิ้นเชิง มีการใช้แรงงานอย่างหนัก อดอาหาร ทำการทารุณโดยเจตนา โรคระบาด และพวกเขาเหล่านี้ก็ถูกฆ่าทิ้งทันที หากไม่สามารถที่จะใช้แรงงานได้อีกแล้ว ทำให้ชาวยิวมากกว่า สาม ล้านคนเสียชีวิต และด้วยเหตุการณ์นี้เอง ทำให้เมื่อเยอรมันพ่ายแพ้สงคราม และมีการพิพากษาความผิด นายทหารเยอรมันหลายคน มีแนวคิดที่จะฆ่าตัวตาย และณที่นี้รวมถึงอดอล์ฟ ฮิตเลอร์อีกด้วย ทำให้ทหารและพรรคนาซีถูกประหารชีวิตและพิพากษาจริงๆ เพียงไม่กี่สิบคนเท่านั้น บ่งบอกได้อย่างชัดเจนว่าเยอรมันภายใต้การนำของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์นั้น มีความชาตินิยม และเชื่อมั่นในลัทธิทหารนิยมเป็นอย่างที่สุด พวกเขายอมตายดีกว่าให้ศัตรูมาพิพากษาความผิด และทั้งหมดนี้คือภาพรวม แนวคิดทางการเมืองแบบฟาสซิสต์ อันเป็นชนวนเหตุแห่งการก่อสงครามโลกครั้งที่สอง และทำให้เกิดการนองเลือดอย่างที่มวลมนุษยชาติยากที่จะลืมเลือน